ในคลิปนี้ผมก็จะมาแจกเทคนิคการลากหัว Free Fire patch ใหม่ สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับเทคนิคลับที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ ใช้ได้กับทุกรุ่น ใช้ได้ทั้งใน rank และในไฮไลท์ และแถมยังใช้สูตรนี้ได้ในคอมอีกนะครับ ใครอยากรู้ว่าสูตรลากหัวคมๆนี้เป็นสูตรอะไรแล้วลากยังไง ผมจะบอกตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ ใครที่อยากรู้แล้วฝากดูคลิปให้จบกันด้วยนะครับ
ซิกอ่ะมาดูมุมซิกกันนะครับ
กูดาวอยู่ กูดาวอยู่
รอครับสวัสดีครับเพื่อน เดี๋ยว
ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมกันด้วยนะครับในวันนี้ผมก็จะมาสอนลากหัว patch ใหม่ขั้นพื้นฐานเริ่มจาก basic เลยนะครับวิธีการลากหัวที่เริ่มจาก basic ทุกปืนเลยนะไม่ว่าจะเป็น Desert อย่างนี้หรือว่าจะเป็นลูกซอง
Triple kill.
ใครที่อยากลากคมๆแบบนี้แล้วรอชมกันได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนครับเข้ามาสู่เทคนิคแล้วนะซึ่งคลิปนี้ผมมีเทคนิคลับสองแบบที่จะมาสอนนะครับเพื่อเพิ่มการยิงหัวแม่นขึ้นนะแต่อย่างแรกเลยเรามาดูสูตรการวางเป้ากับการลากก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำปุ่มยิงให้ชัดๆแจ๋วๆให้ทุกคนดูกันก่อนนะว่าผมลากเป็นยังไงนะครับก็คือรากเนี่ยการลากของผมในแพทนี้จะลากเป็นตัว U หรือว่าลากขึ้นขึ้นตรงนะครับแต่ว่าจะวางเป้าไว้ด้านข้างนะเดี๋ยวผมจะลองลากลูกซองให้ดูนะครับว่าลากยังไงนะลากเป็นตัว U ลากเบาๆนะครับแบบนี้เลยนะทุกคนพัวพัวพัวนี่นะครับคมๆแบบนี้เลยนะทริคที่ตะกี้ผมลากเนี่ยตัว U นะครับสามารถใช้ได้สำหรับลูกซองทั้งระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยนะต่อมาก็คือ Desert นะครับสำหรับ Desert ระยะไกลอ่ะผมแนะนำให้วางเป้าไว้ตรงกลางนะครับทุกคนแล้วก็กระตุกขึ้นเบาๆเลยนะวางเป้าให้ติดแดงเบาๆพอนะครับเพราะว่าเวลาตัวเราอยู่ไกลหรือว่าเป็นระยะไกลเนี่ยเป้าของเราจะเท่ากับตัวศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นจะหมายความว่าเป้าเราใหญ่เราก็ลากเบาๆมันก็ติดนะครับปึ๊บเดี๋ยวผมลากให้ดูนะนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ อุ้ยไม่ แล้วก็นี่นะครับ
Triple kill.
เห็นไหมทุกคนกระตุกขึ้นเบาๆพอนะครับผมสำหรับ trick Desert ระยะไกลนะครับสำหรับเทคนิคลับเนี่ยผมก็จะมาบอกต่อจากนี้เลยนะครับ ซึ่งขอสอนระยะกลางกับใกล้ของการวางเป้า Desert ก่อนนะ Woodpecker ใช้สูตรเดียวกับ Desert นะอ่าจากคลิปที่แล้วนะครับเอ้ยจากจาก win ที่แล้วนะ ผมบอกว่าถ้าอยู่ระยะไกลเนี่ยเป้ามันจะตรงกันแล้วให้ลากเบาๆ ถ้าระยะใกล้เป้ามันจะเริ่มเล็กกว่าตัวละครนะ เพราะฉะนั้นให้ลากแรงขึ้นนะครับ วางเป้าก็วางไว้ด้านข้างลากเป็นตัว U นะทุกคนนี่นะครับ ลากเป็นตัว U ลากแล้วก็สับปุ๊บนี่นะครับลากเป็นตัว U นี่นะครับ
Triple kill.
ทุกคนนะ ง่ายๆแบบนี้กันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามา โอเคครับผมสำหรับเทคนิคลับของการลาก ที่ทำให้เล่นใน เหตุการณ์จริงได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็คือว่าการวิ่งแบบวางระยะนะ การวิ่งแบบวางระยะคืออะไร คือเราเวลาเราเล่นกับศัตรูเนี่ยเราพยายามเล่นแบบว่าให้อยู่ในระยะกลางของศัตรูและเรานะครับ กะจังหวะแบบว่าถ้าเราโดดออกปุ๊บศัตรูจะดูไกลขึ้น เขาเรียกได้ง่ายว่ามุมซิกนั่นเองนะครับ มุมซิกก็คือพยายามวางเป้าไว้ด้านขวาแล้วก็วิ่งให้ตัวเรากับศัตรูเนี่ยห่างกันประมาณนี้นะทุกคนเล่นยังไงก็ได้นะ ตั้ง ice wall ไปอย่างนี้ แต่เราไม่ต้องไปชิด ice wall นะ เห็นไหมไม่ต้องไปชิด ice wall มันจะทำให้ลากง่ายขึ้นเพราะระยะกลางเนี่ยไล่ลากง่ายที่สุดแล้วนะระยะใกล้กับระยะไกลลากยากกว่าระยะกลางอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทุกคนเล่นพยายามวางเป้า แล้วก็เล่นให้ตัวละครอยู่ห่างกันประมาณนี้นะ เวลาตั้ง ice wall ก็ไม่ต้องไปวิ่งติด ice wall เขานะ ไม่ต้องไปวิ่งติด ice wall ตัวเองนะปุ๊บแล้วก็ออกขวามาก็ลากลากแล้วก็ลากไปเลยนะ ครับผม
Triple kill.
โอเคครับสำหรับ trick ลับ trick ที่สองเนี่ยก็คือการกระโดดยิงเนี่ยไม่จำเป็นต้องลากแรงนะครับ แล้วก็การกระโดดยิงจะจะทำให้เราลากหัวง่ายขึ้นด้วยนะ เวลาปกติเป้าเราจะอยู่เท่านี้ใช่ไหมคนดู แต่ถ้าเรากระโดดมาปุ๊บเป้ามันจะสูงเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาทุกคนกระโดดยิงเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะ แบบกระโดดมาพัวไม่โดน กระโดดมายิงไปเห็นไหมทุกคน กระโดดมายิงไป ยิงไปจะพิสูจน์เหตุการณ์จริงมันจะยิงง่ายมากนะทุกคน
First blood.
เพราะว่าเขาไม่ยืนนิ่งนะ ถ้ากระโดดจะยิงง่ายมากประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้
Triple kill.
อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะสำหรับเทคนิคการเล่นไฮไลท์ขั้นเทพนะครับ ซึ่งถ้าผมลงแต่ละการฝึกครบ ห้า trick แล้วเนี่ย ผมจะมารวมขั้นเทพและจะมาอธิบายว่าต้องเล่น combo กันยังไงนะ ซึ่งคลิปแรก อี พี แรกคือการแจกตั้งค่าลากหัวไปนะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ลากหัว อี พี หน้าจะเป็น อี พี ตั้ง ice wall นะครับ อี พี นี้ก็คือ อี พี ลากหัวซึ่งผมสอนไปหมดแล้ว ลองไปประยุกต์ใช้กันดู เป็นพื้นฐานง่ายๆ ไม่ใช่สุดคล่องแคล่ว ถ้าสุดคล่องแคล่วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปรวมเทพ รวมทริคเทพนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ใครสนใจตั้งค่าคมๆ ลองย้อนไปดู อี พี ที่แล้ว มา เดี๋ยวผมลองยิงให้ดูอีกทีนึงนะ เพราะว่านี่ดู เพราะว่าไกลมีหรือเปล่า ซ้ายกับไกลมีครับ โอ้โห โดนไปแล้วครับ ตัวหนึ่งครับทุกคน ตัวหนึ่งครับ โดนหรือเปล่า โดนยิงมายังไม่โดนครับ เทคมุมซิก อ่า มาดูมุมซิกกันนะครับ มุมซิก โอ้โห เรียบร้อยครับ มุมวางระยะระหว่างกลาง โอเค ก็ประมาณนี้นะ